โอกาสในการได้เกิดในจักรวาลมนุษย์ เป็นโอกาสที่ดี ที่ได้รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด เพื่อทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส ของธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่ได้ต้นแบบจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์รวมของการพัฒนาปรับปรุง จากธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ในการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้สมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นการ ละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการเกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการไหลเวียน เดินทางของกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งละเอียดที่สุด เดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง แกนกลางเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปถึงตำแหน่งที่หยาบสุด ในจักรวาลมนุษย์ ที่เราหมายรวม ถึง นรก โลกัน เป็นตำแหน่งที่มีธรรม ทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในส่วนด้านนอกของแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การไหลเวียนของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการรักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา เปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ที่รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนา ตนเองอย่างสมบูรณ์จากการเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นการทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของเรา ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่ดำรงอยู่ ประกอบเป็นธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดำรงอยู่ได้อย่างสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เกิดขึ้นจากธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิด สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ดำรงอยู่ อย่างสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต มีทานศีลสมาธิที่ปกติ สามารถ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ทำให้ธรรมกิเลส ถูก เปลี่ยนพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ การเกิดขึ้นของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นของปกติ เกิดขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติ ของคนสัตว์สิ่งของ การรวบรวมสมบัติ ของคนสัตว์สิ่งของ เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ ทำงานหน้าที่อาชีพ ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด คนสัตว์สิ่งของ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้อดทน ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใช้ในการเดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ไม่ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ธรรมกิเลส ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางธรรมกิเลส ไม่ให้เส้นทางไม่เป็นสื่อนำ ไม่เป็นท่อทาน ไหลเวียนให้กับธรรมกิเลส เป็นการละชั่ว ละจาก ชั่วคือธรรมกิเลส ละปล่อยวาง จากธรรมกิเลส เป็นการละชั่ว ทำดี เป็นการยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นวงจร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการทำดี เกิดผ่องใส จากหน่วยใหม่ๆ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เพื่อสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด ให้รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชัยโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน รักษาทานศีลสมาธิของเราให้เป็นปกติ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้ ถูกล่อลวง ถูกยั่วยวน ถูกหลอกต้มจากกิเลส ให้ไปเป็นทาสรับใช้กิเลส ให้กิเลสหลอก ใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้กิเลส ไหลเวียน เดินทาง รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกกิเลสหลอกลวงให้รักษารวบรวมธรรมกิเลส เพื่อเปลี่ยน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลส ที่ใช้ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมกิเลส ในวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมกิเลส ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลมนุษย์ เกิดขึ้น ใน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นในจักรวาลเทวดาจักรวาลพรหมอรูปพรหม จักรวาล ที่เราได้สร้าง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไว้ในแต่ละจักรวาล เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางมาถึงร่างกายคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของ ไม่ได้โดดเดี่ยว มีร่างกายที่เป็นเทวดา เป็นพรหม อรูปพรหม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระต้นธาตุต้นธรรม ดูแลรักษาอยู่ตลอดเป็นปกติ ให้กำลัง พลังงาน เครื่องจักรธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หล่อเลี้ยงรักษา คนสัตว์สิ่งของอยู่ตลอดอย่างสมบูรณ์ ไม่ทอดทิ้งให้โดดเดี่ยว คนสัตว์สิ่งของ จึงดำรงอยู่ ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยังไม่ถูกยึด ธรรม ยึดธาตุไปเป็นของนิพพานธรรมกิเลส ผู้ที่อยู่ใน นรกในโลกัน ยังอยู่ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง หล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ไม่ให้ถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของนิพพาน ธรรมกิเลส มีร่างกาย ที่เป็น เทวดา เป็น พรหม อรูปพรหม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระต้นธาตุต้นธรรม ดูแลหล่อเลี้ยงรักษา เป็นเส้นทางให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทาง มาตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของอรูปพรหมของพรหมของเทวดา มายังร่างกาย ของผู้ที่อยู่ในนรกในโลกัน เพื่อให้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุง กิเลสที่อยู่ในตัว ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในโลกัน ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆทำให้ ผู้ที่อยู่ในนรก ผู้ที่อยู่ในโลกัน ถูกพัฒนาปรับปรุงได้ร่างกาย ที่บริสุทธิ์ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมากขึ้น เปลี่ยน สถานที่อยู่ ที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากขึ้น เกิดเป็น ร่างกายที่อยู่ บนโลก เกิดเป็นร่างกาย ที่มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนในแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายมากขึ้น ขนาดแกนกลางเส้นทางสายกลาง ขยายใหญ่ขึ้น เป็นร่างกายมนุษย์ เป็นที่อยู่ของมนุษย์ มนุษย์ จึง เป็นร่างกาย ที่มาจากทั้ง จักรวาลเทวดา มาจากทั้งที่เป็น เดรัจฉาน จาก การพัฒนา ที่มาจาก อสุรกายเปรต มาจากนรกมาจากโลกัน มีร่างกายเป็นมนุษย์ มนุษย์ จึงเป็นผู้ที่ พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ ด้วยตัวเอง ได้โอกาส ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ เพื่อพัฒนาร่างกาย ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ กิเลสหลอกลวง ให้มนุษย์ ให้สัตว์ให้สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าเป็นการสร้างอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการหลอกลวงเพื่อรักษารวบรวม ทำกิเลส หลอกลวงเพื่อใช้ร่างกาย ของมนุษย์ ของคนสัตว์สิ่งของ ตั้งผังสำเร็จ อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็น ผังสำเร็จ ที่เป็นก ท ม ข อ ที่เป็นการไหลเวียนของกิเลส อยู่ในคนสัตว์สิ่งของอยู่ในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อไม่ให้มีทานศีลสมาธิ ซึ่งเป็นการหลอกลวง ให้เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย บังคับให้เกิดภัยพิบัติ เป็นอภิสังขาร เป็น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ ที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด เชื่อมโยงกันในจักรวาลมนุษย์ เชื่อมโยงไปยังจักรวาลเทวดาพรหมรูปพรหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อมโยงกันทั้งหมดโดยใช้เส้นทาง ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สร้างไว้ ซึ่งเป็นเส้นทางให้ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด เส้นทางการเชื่อมโยง ของการ เดินทาง ใช้แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีเส้นทางหลัก เป็นเส้นทางจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มาตามแกนกลางของร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างไว้ในทุกจักรวาล จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเดินทางในแกนกลาง เส้นทางสายกลางของกายพระต้นธาตุต้นธรรม เดินทาง ไปยังแกนกลางเส้นทางสายกลางของ ร่างกายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อยู่ในจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินทาง ไปยังแกนกลางร่างกายเส้นทางสายกลาง ของอรูปภพ ของพรหมของเทวดา มายังร่างกายของคนสัตว์สิ่งของในจักรวาลมนุษย์ ร่างกายของ เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกัน เป็นเส้นทางหลัก เส้นทางสายกลาง ยังมีการเชื่อมโยงระหว่าง ร่างกายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์เชื่อมโยงกันทั้งหมด เป็นเส้นทางส่วนที่สอง ยังมีเส้นทางจาก จักรวาลมนุษย์ ไปยังจักรวาลของ เทวดาของพรหมอรูปพรหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระต้นธาตุต้นธรรม ที่แต่ละร่างกายคนสัตว์สิ่งของเชื่อมโยงถึงกันหมด เป็นเส้นทางแบบที่สาม ซึ่งเป็นเส้นทาง หลักๆในการเดินทางไหลเวียน ของ กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรารับรู้ ในระดับ พื้นฐาน เพื่อให้รู้เห็น ถึงการใช้เส้นทางร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่กิเลสใช้ในการเดินทางไหลเวียน การเปลี่ยนกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้การไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบเส้นทางหลักแบบที่หนึ่งแบบ เส้นทางแบบที่สองเส้นทางแบบที่สาม ซึ่งเป็นพื้นฐาน ยังมีเส้นทางแบบอื่นๆที่เชื่อมโยง เป็นเครือข่าย ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เชื่อมโยงกันทั้งหมด ซึ่งกิเลสใช้เส้นทางนี้ ในการไหลเวียน โดยอยู่ในตำแหน่งด้านนอกแกนกลางเส้นทางสายกลาง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร